ไปค่ะทุกคน ขึ้นไปด้านบนกัน เนี่ยค่ะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ชันนะคะ ชันอยู่นะคะ แต่ก็ยังอุ่นใจ ที่ยังมีราวบันไดข้างๆให้เราจับแล้วก็มีที่ให้นั่งพักข้างบนก่อน ประมาณร้อยเมตรก็ถึงแล้วค่ะ โอเค ขึ้นไปต่อค่ะ อันนี้เราก็ มานั่งพักอยู่ตรงซุ้มก่อนนะคะทุกคน ข้างๆซุ้มก็มีทิวทัศน์ให้ดูสวยๆด้วยค่ะ มาดูดิ นี่ค่ะ นี่ก็คือซุ้ม ให้เรานั่งดูสบายๆ ไป หายเหนื่อยละ ขึ้นไปต่อค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาถึงจุดชมวิวผาช่อแล้วค่ะ ตรงนู้นคือจุดชมวิวนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน ถึงผาช่อแล้ว ชมวิว ให้ดูรอบๆก่อน ตรงนี้เป็นจุดที่แปดนะคะ เสาโรมันค่ะ
ถ่ายแต่ตอนลงอ่ะ พอลงไปเสร็จแล้วค่อยถ่าย
ตรงหน้าผาแห่งนี้ก็ จุดที่เก้าค่ะ มหัศจรรย์ผาช่อนะคะ หน้าผาสวยงดงามค่ะ
ต้องเห็นเมฆฟ้าสวยด้วยนะ อ่านี่ ผ้าขายาวปิด
นั่นนั่นไว้ก่อน
มันต้องเห็นท้องฟ้าด้วย
อืมเอาไปเลยคือแบบไรไป
ต้องวางแผนดีๆไม่ต้องขึ้นนะถ่ายตอนเดินเดินลง
<laughs> เราก็ ขอตัวถ่ายรูปก่อนนะคะ ทุกคนเซลฟี่เอาไว้เป็นที่ระลึกก่อนนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า